สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้ แม่สาวดำก็ กำลังไปตลาด นะคะ ก็ไป ซื้อกับข้าวซื้ออาหารมาถวาย พระอาจารย์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นห่วงคุณแม่นะคะ ก็หวังใจว่างวดนี้ทุกคนก็คงจะมีโชค นะคะ คงจะมีโชคกันทั่วหน้าในช่อง ของสาวดำในช่องของสวนธรรมนะคะ เราก็ฟันฝ่าอุปสรรคกันมานะคะล้มลุกคลุกคลานด้วยกันมาตลอดสำหรับแม่สาวดำกับ เอฟ ซี รักทุกคนนะคะ อาการก็ดีขึ้นค่ะ ก็อยากจะบอก อีกเรื่องหนึ่งให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้ทราบนะคะ สาวดำจะต้อง อยู่ในชุดขาว ถือศีล อย่างเคร่งครัด ตามที่พ่อปู่สั่งมานะคะ ท่านได้บัญชาการมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตัวเลขนะคะ นี่ของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ นะคะ แคปไว้เลยนะคะ แคปไปเลยค่ะ ของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ แคปหรือยังคะ แคปแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ แคปแล้ว ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นของใคร อ่า นี่นะคะ ของปู่เกี้ยงนะคะ ตาเกี้ยง อาม่าท่านก็อนุญาตให้ตาเกี้ยงมาบอก ตัวเลขได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นทหารอยู่กับ อาม่านะคะ เนี่ยแคปเลยนะคะ แคปยังลูกแคปเลย เอาแคปเลยจ้า แคปเลยเนาะ เอาแคปได้แล้วอาจอนี่แคปได้ เอาทางโน้น นี่นะคะ นี่ของปู่เกี้ยงนะคะ ให้น้องหนามเตยวันนี้สาวดำแค่ว่าจะไปเยี่ยมน้องหนามเตยอยู่ ว่าทำไมถึงไม่กลับมาหาแม่โอ๋ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้เลข นะคะ เลขพ่อปู่คำแสนจ้ะ แคปเราเลยนะลูกนะ เลขพ่อปู่คำแสนนะคะ ท่านก็ให้มาหางเดียวแค่นี้นะคะ ก็แชร์กันต่อๆไปด้วยนะคะ ได้มีเงินสร้างสวนธรรมช่วยกันนะคะ อ่า อ่า จอนี้แคปก่อนเนาะ อ่ามา อ่า แคปเนาะ อ่า อ่า แคปแล้วเนาะ อันนี้น้องเพ้นค่ะ น้องเพ้นนะคะ แคปหรือยังคะ เนี่ยนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกน้องเพ้นเข้ามาสี่งวดแล้วนะคะ สามงวดสี่งวดแล้วค่ะน้องเพ้นนะนี่นะ อันนี้ของพ่อปู่เจ๊กค่ะ อ่าไอแคปเลยนะคะ แคปเอาเลยจ้า ขอให้ทุกๆคนโชคดีในเลขของสวนธรรมเรานะคะ ในเลขของสวนธรรมสาวดำ เอฟ ซี นะคะ อ่า อ่าเห็นแล้วเนาะ อ่า แคปแล้ว อ่า ต่อไปเลขพ่อปู่โอเล่ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ แคปนะคะ แคปนะ อ่า แคปได้หมดแล้วนี่เนาะ อ่าพ่อปู่โอเล่นะคะ เลขไม่ใช่ไม่ได้เป็นสูตรคำนวณนะคะ มีอย่างนี้แหละค่ะ ท่านจะให้เป็นหาง หางเดียว บางท่านก็ให้มาสองหางก็แล้วแต่ท่านให้ค่ะ สาวดำก็มีหน้าที่มาบอก เอฟ ซี ค่ะ อันนี้เลขอาม่านะคะ เลขอาม่าค่ะ นะคะ แคปเอาเลยนะคะ แคปเอาเลยในเลขอาม่านะคะ จอนี่ของช่องสาวดำปรวยนี่ช่องของดำมหาเสน่ห์ channel เนาะนี่ค่ะมีอย่างนี้นะคะ ตัวใหญ่ๆชัดเจนดีนะคะ อ่า อ่า ต่อไปก็เป็นเลขของหลวงพ่อ หลวงพ่อพรค่ะ หลวงพ่อพรนะคะ ท่านก็เข้ามาสามงวดแล้วนะคะ สี่งวดนี้นะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อพร อ่า จอนี้ อันนี้แคปก่อนนะ หลวงพ่อพร ก็เป็นสูตรคำนวณของท่านนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า จอนี้แคปนะคะ หลวงพ่อพรจ้า อ่า ตรงนี้ อ่า หลวงพ่อพรนะคะ อ่า แคปเลยจ้านี่ก็ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ งวดนี้ท่านให้มาหางเดียว ให้เลขล่างหางเดียวก็ตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชัดเจนแล้วนะอ่าแคปเอาเลยนะลูกนะ อ่า ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้นะลูกเลข เลขในสวนธรรมค่ะ ไม่มีเลขคำนวณนะคะมีแต่เลขที่พ่อปู่แม่ย่าให้ ให้เรามานะคะช่วยกันสร้าง คุณงามความดีนะคะ ต่อจากนี้ไปแม่สาวดำ สาวสาวดำก็ จะได้อยู่ในชุดขาว ตลอดไปนะคะเมื่อวานนี้ก็ ไปสั่ง ชุดขาวแล้วนะคะ แล้วก็ ให้ลูกหลานทำกระต๊อบ ให้นะคะ ก็ทำตามหน้าที่นะคะ ที่ พ่อ ที่ที่พ่อให้นะคะ เพื่อนไหนเอิญอีพ่อ ค่ะ อีพ่อศรีสุโธให้ แล้วก็เด้ออันนี้อันนี้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ทวนอีกสักครั้งนะคะเอาแคปเอาค่ะ แคปเอานะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้ศูนย์หกค่ะหางเดียวนะคะ อันนี้ในนี้หลวงพ่อพร เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะคะหลวงพ่อพรค่ะ นะคะอ่า นี่หลวงพ่อพรนะ อาจอนี้แคปก่อนอ่าอย่างเงี้ยนะอ่าแคปนะ อ่าอันนี้จอนี้แคปอ่าหลวงพ่อพรค่ะ อันนี้เป็นเลข ปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กให้นะคะเอาจอนี้แคปก่อนนะเจ็ดสองห้าเลขล่างสี่เจ็ดเนี่ยค่ะหลวงปู่เอาพ่อปู่เจ๊กค่ะปู่เจ๊กให้นะคะเขียนตัวใหญ่ชัดเจนนะคะ อ่า อันนี้น้องเพ้นค่ะ ให้ล่างหกเจ็ดบนเจ็ดสองห้านะคะ เนี่ยค่ะ นี่พ่อปู่คำแสนค่ะ พ่อปู่คำแสนที่อยู่วัดถ้ำนาคานะคะที่สร้างอาสม รูปเหมือนท่านไว้ที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนที่สาวดำจะมานะคะท่านก็มาเยี่ยมค่ะมาเยี่ยม มาเยี่ยมพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ แล้วก็มาเยี่ยมหลานหลานก็หมายถึงสาวดำเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ค่ะท่านให้แปดสองห้านะคะ อันนี้ปู่ปู่เกี้ยงค่ะ หกสองเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะคะนี่ปู่เกี้ยงนะคะ อ่านะชัดเจนดีนะ เลขไม่เยอะค่ะตัวใหญ่ๆนี่นะคะ อาม่าค่ะ อาม่าให้ อาม่าให้หกเจ็ดแปดเลขล่างแปดหนึ่งนะคะ อาม่าอันนี้ของอาม่า ค่ะ อันนี้พ่อปู่โอเล่ค่ะ สามเจ็ดเจ็ดเลขล่างสองเก้านะคะ นี่พ่อปู่โอเล่นะคะ แล้วก็อันนี้ ปู่เจ้งน้องหนามเตยนะคะหกสองเจ็ด หนึ่งแปดเลขล่างโอเคนะคะนี่ชัดเจนดีนะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆของเอฟเลย อันนี้เลขอีพอ เป็นไหนนั่งเอิญอีพอ นะคะเลขปู่ เลขเลข นี่ค่ะ เลข เลขปู่ศรีสุโธนะคะหรือว่าเลขพ่อ เลข เลขพ่อศรีสุโธนะคะเพิ่นให้นั่งเอิญ อีพอแล้วก็เอิญพ่อ เลขเลขพ่อ เลขพ่อศรีสุโธค่ะ เลขอีพ่อศรีสุโธเพิ่นให้ลูกสาวจ้ะ ไอ้แฟกไอ้ เอฟ ซี ค่ะ เพิ่นบอกว่า ไม่ไม่ต้องเรียกพ่อปู่ ให้ให้เรียก พ่อศรีสุโธเพราะ วางสี่จ้ะนั่นก็บอกตะบอกกันกับคำที่เพิ่นบอกเนาะนี่ค่ะ หนึ่งสองเจ็ด นี่ค่ะ เลขพ่อศรีสุโธค่ะ เอฟ ซี ที่รักค่ะฝนทางบ้าน เอฟ ซี ตกไหมที่บ้านสาวดำตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะตกตั้งแต่ ตกตั้งแต่ เอ่อ ห้าโมงครึ่งหกโมงตกอย่างแรงกับตกทั้งคืนกับตกจนป่านนี้ละค่ะ นะคะ น้ำมันเข้าสวนธรรมยากอีกแล้ว ขอสาธุสาธุสาธุขอให้เลขสวนธรรมเข้า จะได้ช่วยกันทำทางก่อนนะคะทางเข้าสวนธรรม ค่ะ นี่ค่ะ แคปเอานะคะขอทุกๆท่านโชคดีด้วยบุญบารมี ที่ท่านได้ช่วยกันสร้างท่านได้มีความบริสุทธิ์ใจขอทุกท่านมีโชคมีลาภกับเลข ในสวนธรรมนะคะชอบพ่อปู่แม่ย่าไหนก็ซื้อเอาเลยจัดเอาเลยค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ ช่วยแชร์ด้วยนะคะ เลขเข้าก็ เอฟ ซี จะได้ช่วยกันสร้าง สวนธรรมค่ะสาวดำก็จะต้องอยู่ในชุดขาวเป็นเวลาสามเดือนเต็มนะคะ ปฏิบัติตามที่พ่อปู่บอกตามที่พ่อบอกนะคะ ตามที่พ่อศรีสุโธบอกค่ะ ชุดขาวเริ่มจากวันพฤหัสก่อนเลขออก สามเดือนเต็มจ้ะก็จะเริ่มทำกระท่อมวันนี้ค่ะกระท่อมของสาวดำค่ะอยู่ไปทางน้องโตโต้นะคะ นะคะสาวดำก็ทำตามที่ พ่อศรีสุโธบอกทุกอย่างนะคะท่านให้สาวดำเรียกพ่อนะคะ เรียกพ่อศรีสุโธ เรียกปู่พ่อไม่ใช่ปู่เจ้าเป็นพ่อเจ้าเป็นมาถึงสี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะขอให้ท่านโชคดีจ้า หน้าตาก็ยังบวมอยู่นะคะตั้งแต่ล้ม <laughs> ค่ะ สำหรับ เอ่อ เอฟ ซี ที่อยากจะได้ครีมก็สั่งมานะคะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ใช้อีกต่อไปนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ครีมอีกต่อไปนะคะ แต่ถ้าลูกๆหรือว่า เอฟ ซี คนไหนอยากได้ก็สั่งกับคุณแม่มามีคุณแม่คนเดียวเท่านั้นที่จะ มีครีมชุดนี้ให้กับ เอฟ ซี ลูกขอให้โชคดีทุกคนจ้า